สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับภราดรเสมอใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีประเด็นในการที่จะมาพูดคุยก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วก็ประเด็นแยกย่อยออกไปนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ โดยเริ่มจากความหมายของรัฐธรรมนูญก่อนเลยนะครับ ก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับ ที่แต่ละรัฐนะครับใช้ปกครองประเทศนะครับ โดยกฎหมายอื่นเนี่ยจะมาแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ครับ เมื่อเราพูดถึงความสำคัญเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติสิทธิเสรีภาพของประชาชนเอาไว้กำหนดบทบาทหน้าที่ของรัฐและประชาชนนะครับ ที่พึงกระทำต่อกันได้แล้วก็พึงกระทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ เป็นแม่บทกฎหมายของกฎหมายลูกๆต่างๆ ในประเทศด้วยครับ ประเภทของรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะแบ่งตามนี้นะครับ รัฐธรรมนูญแบบจารีตประเพณีนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือรัฐธรรมนูญแบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ตัวอย่างที่มักจะอ้างถึงรัฐธรรมนูญจารีตประเพณีก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ ต่อมาครับรัฐธรรมนูญแบบลายลักษณ์อักษรนะครับ เป็นรัฐธรรมนูญประเภทนี้นะครับ ใช้ในสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นประเทศแรกนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมแพร่หลายสำหรับประเทศที่ใช้รัฐธรรมนูญในปัจจุบันนี้นะครับ รัฐธรรมนูญแบบรัฐเดี่ยวและรัฐรวมนะครับ ก็คือรัฐเดี่ยวเนี่ยได้แก่ รัฐที่มีฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการนะครับ เป็นอยู่ที่รัฐบาลกลางนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ประเทศที่มีรัฐธรรมนูญเดี่ยวได้แก่อังกฤษ ไทย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เป็นต้นนะครับ ส่วนรัฐธรรมนูญรวมนั้นครับ ได้แก่รัฐที่มีทั้งรัฐบาลกลางและก็รัฐบาลท้องถิ่นนะครับ ประเทศตัวอย่างก็คือสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อเมริกานั่นเองครับ รัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์ และก็รัฐธรรมนูญแบบสาธารณรัฐนะครับ รัฐธรรมนูญแบบกษัตริย์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือพระมหากษัตริย์ทรงมีอำนาจเด็ดขาด แล้วก็ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญครับ ส่วนรัฐธรรมนูญแบบสาธารณรัฐเนี่ยแบ่งออกเป็นได้สองประเภทนะครับ ก็คือประธานาธิบดีทำหน้าที่เป็นเพียงประมุขของรัฐเท่านั้นนะครับ แล้วก็ประธานาธิบดีเนี่ยเป็นทั้งประมุขของรัฐ แล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารด้วยครับ ต่อมานะครับวิวัฒนาการของรัฐธรรมนูญนะครับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้มีการเตรียมการปกครองระบอบประชาธิปไตยไว้นะครับ แม้ว่าจะไม่มีผลสำเร็จในการร่างรัฐธรรมนูญก็ตามนะครับ ต่อมานะครับในรัชในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงได้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นนะครับ ถึงสองฉบับนะครับ เพื่อจะได้ทำการศึกษาว่าเหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่นะครับ โดยร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยเป็นของพระยากัลยาไมตรี ร่างฉบับที่สองเนี่ยจะทำโดยนายเรมอนด์บีสเตวินที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ และก็พระยาศรีวิสารวาจาครับ ต่อมานะครับคณะราษฎรนะครับที่ทำให้รัฐธรรมนูญนะครับเกิดขึ้นสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ทางคณะราษฎรเนี่ยก็ได้ร่างรัฐธรรมนูญไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอขึ้นทูลถวายต่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับมีชื่อว่าพระราชบัญญัติการพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามนะครับชั่วคราว สองสี่เจ็ดห้า นะครับ แล้วจึงเปลี่ยนไปใช้ฉบับถาวรครับ โดยความเป็นมานะครับ ความคิดที่เริ่มที่จะให้ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญนะครับ หรือว่าร่างพระราชประเพณีใหม่นะครับ ในการปกครองประเทศไทยได้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ มีการร่างรัฐธรรมนูญโดยสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการเป็นผู้ร่างแต่ไม่ได้ประกาศใช้ครับ ต่อมานะครับในรัชกาลที่หกนะครับมีการประกาศรัฐธรรมนูญลักษณะการปกครองพระนคร พิบาลนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เป็นแนวทางในการปกครองในดุสิตธานีนะครับ ซึ่งเป็นเมืองจำลองรูปแบบการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยครับ ต่อมานะครับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ โดยผมศึกษามาแล้วนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญมีวิธีการดังนี้ครับ โดยผู้ที่ริเริ่มจะเสนอแก้ไขเนี่ยต้องมาจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดครับ โดยรูปแบบที่เอ่อเสนอแก้ไขเนี่ยต้องเป็นเสนอในรูปแบบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเท่านั้นครับ โดยการพิจารณาแก้ไขเนี่ยให้ทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภานะครับ โดยพิจารณาเป็นสามวาระนะครับ วาระที่หนึ่งเนี่ยขั้นรับหลักการนะครับ วาระที่สองขั้นพิจารณาเรียงลำดับ และ วาระที่สามนะครับขั้นสุดท้ายนะครับเป็นการลงคะแนนเสียงเห็นชอบว่าจะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่นะครับ โดยเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ประกาศใช้นะครับ โดยนำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยนะครับ การห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเด็ดขาดเนี่ยคงทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าจะเป็นการยั่วยุให้ผู้ประสงค์จะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเปลี่ยนเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแทนครับ แต่ควรกำหนดเป็นข้อห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ บางมาตราไว้ก็ได้ครับ หลักการของรัฐธรรมนูญนะครับ โดยผมศึกษามาดังนี้นะครับ หลักการประกันสิทธินะครับ เสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับ ตั้งอยู่บนฐานทางกฎหมาย โดยเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนในขณะเดียวกันครับ การจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนจะกระทำได้โดยกฎหมายให้อำนาจไว้หรือภายในกรอบกฎหมายเท่านั้นครับ เอ่อ หลักการเกี่ยวกับสิทธิเกี่ยวกับความมั่นคงของบุคคลนะครับ คือสิทธิเสรีภาพที่จะกระทำได้ตามใจที่ปรารถนานะครับ ซึ่งมีความสำคัญรองจากสิทธิเสรีภาพในร่างกาย ดังนั้นนะครับ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการเคลื่อนไหว โดยปราศจากการควบคุม รัฐไม่อาจจับกุม คุมขังหรือตรวจค้นได้หากไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้ครับ หลักการแบ่งแยกอำนาจนะครับ เป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่สำคัญนะครับ เพื่อป้องกันมิให้องค์กรใดๆ องค์กรหนึ่งนั้นมีการรวบรวมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ เพราะอาจนำไปสู่การละเมิดสิทธิของเสรีภาพของพลเมืองนั้นๆได้ครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นทางการเมืองหรือว่าประเด็นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของประเทศไทย หรือว่า ประเด็นแยกย่อยออกไปเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้เราก็ได้ศึกษามาด้วยตัวเอง แล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆนะครับ ผู้ชมได้ฟังกันนะครับ และวันนี้ผมก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ